แก้มแปแลแก้มเจ้าแปแลเสินมาแวแดบ้านเกิดเมืองนอน บอนแดนอาริยธรรมมีเสียงลำวีวอนอยู่บอนแขวงจำปาไปคิดฮอดปู่ย่า เสินมาเยี่ยม เมื่อนี้หมอลำขอไขแจ้งถ้าแรงก้อนแจ้งข่าวจำปาข่าวเล่าภาคใต้ความไขอาจอจี ไผ บ่เคยมาพี่นางยินดีให้มาเวอุดมดีแท้แท้แลแล้วซื่นเศร้า แขวงจำปาตั้งอยู่บอนย้อนย้อนอยู่ใต้ย้อนค้อนพระเพลงน้ำวันเลงเสียงดนตรีอยู่ลีพีคอนไต ไผได้ไปเห็นแล้วอุดมดีเป็นตาอยู่มีหมูป่าดีดบอนอ่อนซ่อนเดบัดเมื่อมอง น้ำไหลตีต้อยตองฟ้องต้อยตำมักหินเป็นวินวินวนเวียนเบิ่งซ้ำเกวียนกงลอ เลี้ยวเบิ่งป่าอ่างท่อท่อมตอนซุ่มป่าพรเพียว่ามัดสามีมากล้นมันลอยน้ำแกนวัง มีหมูป่าคอกังกุ่มก้อมแก้มหอยมัดสาลอยในวังจังแม่นอ่อนซ่อนเด อ่อนซ่อนเดนอป่ามีปูป่าน้อยใหญ่อยู่ดินแดนภาคใต้ให้ไปดินลอคอน ขี่เหือพายเลี้ยงจอนค้อนท้ายล่องน้ำกระแส หาตึกแหไหลมองกับกองลำทางไต โอ้ยลำสมไปกับเสียงน้ำยามแรงง่ายเศร้าคำเป็นเสียงลำพื้นบ้านหัวใจซอยซื่นบานสำลานดี อ่อนซ่อนดินอุดมดล ປະຊາຊົນก็ดูมัน ความฮักกันแพงกัน สิ้นตอนหน้าป่าตอนน้อย แลงเศร้ากะส่งกัน สามัคคีมีหลักมั่น ขยันเดียวใจใส่ เสียสละมีน้ำใจ ไขปากจาอ่อนโน้ม โดยเจ้าจังแม่นดี มาฮอดทุกมื้อนี้ แฮงแม่งม่วนสวนสนุก เดี๋ยวนี้มาเถิงยุคประเทศลาวเจริญแล้ว มีหลายแนวก็เสริมสร้าง ขยายโตเติบใหญ่ ตั้งแต่เหนือตลอดใต้ ก็ไวฟ้าวก่อแปง ตลอดฝนและแล้ง ก็แม่งม่วนสบายใจ แขกไกลๆ ก็มาชมถิ่นอุดมลาวนี้ มีเสียงลำเสียงฮ้อง หลายทำนองฮ้องกล่าวแฟนเอ๋ย ศิลปะขับลำลาว ตั้งแต่เหนือฮอดใต้ มีไว้คู่สู่แนว เชิญเด้อ ไผผู้เคยมาแล้ว ให้มายามน้องอีกแน่ ผู้บ่เคยมาแท้ๆ ให้มาแม่เที่ยวชม เสียงลำสมลาวใต้ บ่ลืมไล่ของปู่ย่า ยังมาลำออดอ้อน อย่าลืมทอนท่านผู้ฟัง หวนคืนหลังยังจำได้ ไผอยู่ใกล้บ้านเกิดเก่า เชิญมายามได้ถอนเจ้า เสียงลำเว้าส่งมือเหลือใจ ผู้อยู่เหนือลงเมือใต้ ไปหลายปีบ่โค้งตาว บางคนลาวอยู่ภาคใต้ พัดไปตั้งอยู่เหนือ บางคนหนีจากพงเผ่าเชื้อ ไปญี่ปุ่นเมริกา หลายหลายปีบ่ทันมา แว่เยือนยามบ้าน บางคนหนีไกลหาน เฮือนซานสถานที่ ไปหาเงินอยู่พุ้น ไปหาเงินอยู่พี้ ฮอดเดี๋ยวนี้บ่ต่าวมา สาวนางได้แต่ลำคอยท่า ไผสิมาเป็นคู่ ยังนอนกดขี้คู่คอยสู่คู่บ่มี จังเอาเสียงลำนี้มาวอนถึงถามพี่ไผบ่มีคู่ซ้อนในมาทอนอย่าอยู่โดนเด้อสายเอ่ย ไปเลยแก้มเจ้าเปยเลยไผสิเมื่อเป็นเคยดอกฟ้าเพชรโพนทอง หัวใจน้องยังว่างอยู่เด้ออาย